ณที่ป่าเขาอันกว้างใหญ่ สถานที่แห่งนี้อยู่ท่ามกลาง ป่าเขาลึก บนดอยสูง เราจะไปดู สถานที่โบราณเป็นหมู่บ้านโบราณของคนลัวะสมัยเมื่อก่อน ซึ่งเราได้รับข้อมูลมาว่าอยู่ ห้วยที่สอง ขึ้นไปอีกนิดก็จะเจอ ที่รกร้างว่างเปล่า แต่ว่าหลักสำคัญก็คือ มีเรื่องเล่าของชาวบ้านเล่าถึงคนลัวะโบราณ ว่าเคยอาศัยอยู่ที่นี่ หลักๆแล้วก็จะมี หมู่บ้านโบราณ แล้วก็ ได้ยินมาว่ามีภาพเขียนสีด้วย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามี จริงหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เลย จะลองขึ้นมาสำรวจดู ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับ เดินทางครับ หมู่บ้านลัวะโบราณจะอยู่แบบนี้ใช่ไหม
นี่ ต้องเดิน
ต้องเดินขึ้นไป
ห้ วยหนึ่งอยู่นี้
เดินทางต่อ เดินลัดเลาะ มาเรื่อยๆ มันก็จะเจอหินที่น่าสงสัย ไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ใช่ หรือเปล่า ที่นี่เป็นเงื้อมผาแล้วก็ดูเหมือนก็จะเป็น มีอะไรที่ น่าสนใจมากๆ แต่ไม่รู้ว่าจะมีภาพเขียนสีหรือเปล่านะครับ เป็นเพิงผา เดินหาหมู่บ้านโบราณที่บอกว่า ชาวลัวะเคยอาศัยอยู่ที่นี่ ตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ประมาณ2 กิโลเมตร ต้นไม้ใหญ่ กำลังตามหาภาพเขียนสีโบราณนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คือสถานที่พวกนี้ก็คือมีคนอาศัยอยู่นะเมื่อโบราณ
นี่ต้นอะไร
ที่โล่งๆ
ก็เป็นต้นสน
สบายๆ มีนกเหยี่ยว พวกต้นสน
สูง
สูง
1,000
1,000 กว่าเมตรละ ใช่ เดินทางต่อครับ ยังหาไม่เจอ หนึ่งระดับความสูง 1,040 เมตร ตอนนี้เรามาเจอสถานที่โล่งๆแบบนี้ ซึ่งมีคำบอกเล่าของชาวบ้านว่าที่นี่เคยเป็น สถานที่โบราณที่คนลัวะอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ เขาจะ อาศัยอยู่บนยอดแบบนี้ ซึ่งลำห้วยลำ ต่างๆก็อยู่ด้านข้างผมเนี่ย ซ้ายมือ ที่เป็นที่โล่งๆ คนอยู่ได้สบาย แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะลงไปปลูกข้าวปลูกอะไรกัน หากินยังไง แต่ที่อาศัยเขาอยู่แบบนี้ได้ยินชาวบ้าน ตามที่ชาวบ้านเล่ามานะครับ เราก็เดินทางเรื่อยๆ ตอนนี้อยากดูภาพเขียนสีโบราณที่ เป็นฝ่ามือ ไม่ใช่การสแตมป์ลงไปนะครับ เป็นการเอาฝ่ามือทาบลงไปบนหิน แล้วก็อมสีไว้ในปาก แล้วก็เป่าพ่นลงไปบนฝาหลังฝ่ามือ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นปรากฏเป็นรูป สีแดง รอบๆของฝ่ามือ อีกทีหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังตามหาอยู่ ซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เดินทางต่อไปเรื่อยๆครับ ลุงเจอวงใช่ไหม ลุง เคยที่ มันทาไหม ที่เราไปมันทา ลุงจำได้ไหม เป็นวงกลมเนินดินอะ เนินดินวงกลมอะ นั่น นี่ด้วย มีสองเนิน เนินที่สอง เนินดินบนดอย เป็นไปได้สูงว่าจะเป็นหมู่บ้านโบราณ คนลัวะตามที่ชาวบ้านเขาเล่ากันนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องหาข้อพิสูจน์หลักฐานว่า จะใช่หรือไม่ใช่ ลักษณะนี้เป็นคันดิน ขึ้นมาเป็นวงกลมขนาดประมาณ 10 เมตรคูณ 10 เมตร เป็นวงกลม มี2ตำแหน่งก็คือตรงนี้1ตำแหน่ง แล้วก็ ตรงที่กึ่งกลางยอดดอย ตรงนั้นอีก1ตำแหน่ง ที่อื่นเขาจะที่เรียบๆราบๆอันนี้ เป็นไปได้ว่าคนโบราณน่าจะ ทำอะไรกันอยู่ที่นี่สักอย่างหนึ่งมีกิจกรรมหรือ เป็นสถานที่อะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน นี่เดินแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราพักตรงนี้สักครู่นะครับ เป็นทางเดินชาวบ้านดีๆนี่เองนะครับ อันคนลัวะมันอยู่บนนี่กะใหญ่
ลัวนะอยู่โบพุ่นน่ะที่สับน่ะ
ที่สันเลยกะ
สับน่ะ
แล้วสันห้านมันมีอย่างห้อง
โมนะก็
ยายเคยขึ้นไปก่อน
ดีก็มีกันบ่ได้หัน
มันผมจะเป็นบ้านเป็นอย่างนอกยายเนาะ เปิ้นเล่าบ่ได้
เป็นเล่าบ่ได้
เล่าว่าคนลัวแต่ก่อนอยู่บนสันดอย
ได้หัน ขัวกะ ถ้วยกะจ้อกะมีฮะละ
มีถ้วยมีจ้อนได้กะยาย
ที่จะก่อนละมือละมือละ
แต่ก่อนน่ะ แต่เดี๋ยวมีแล้ว
คือเดี๋ยวนี้บ่มีนะคะบ่ฮู้นะ
อ๋อ
บ่ได้ไปไกล
มันไปแหมไก่ก่อนยาย
ไกลกะไกลกะ
มัน ขึ้นสันนี่ไปแหมไก่ก่อน
ไกลกะ
4 กิโล5 กิโลเหรอ
อืมไม่ละ5
ปุ่นเหรอ
กิโล6 กิโลนี่ละ
อ๋อ
ไกล
มันเป็นที่เป่งกะ มันเป็นยอดดอยกะ
เป๋ เป๋ยอดด้วยเป๋ เป๋โมละ
มันเป็นยอดดอยเพิ่นอยู่บนยอดดอยน่ะ
นี่ละ
แล้วก็ที่เรียบราบบนยอดดอยอ่ะ เออแล้วเพิ่นไปเอาน้ำกินที่ไหนฮะ
บ่ โอ้
<laughs>
บ่ฮู้ละ
เนาะ
กินน้ำห้วยน้อยพุ่นกะ
น้ำห้วยน้อยเพิ่น แต่ก่อนเพิ่นยังเล่าว่ามีถ้วยมีจ้อนไหนกะยาย
นี่กะ
ก่อนเฮาบ้านเฮาเพิ่นเล่าถึงคนลัวว่าใดของยาย
คนรู้
เพิ่นเล่าว่าใดของคนลัว
คนเล่าที่ละคนเล่าลาลัวมี ที่หาดาของคู่ ที่ดี เอาปีกอปีกอพุ่นกะ
เขาก่อเป็นกองไว้ ขี้ดินน่ะเขาตีเล็กอะ
ถ้าจะแม่ละ
ก่อขี้ดินเป็นกองอีกอะ
นี่ละ
เขาก่อไว้ได้น่ะ
นะ
ก่อไว้ได้ก็บ่ฮู้เนาะ
บ่ฮู้
<laughs> เอ๊ะแปลกมาก เปิ้นว่าอู้ถึงเรื่อง ได้ยินเสียงก้องเสียงกองไม่มีเหรอใหญ่
บ่ได้หา บ่ได้หนีได้หามันน่ะ
ไม่ได้ยินเนาะ
ที่ เมื่อบีไปไม่น่ะมาอยู่ผาตะพูน่ะ ผา ผาสุเอพุ่นน่ะแม่เอพุ่นน่ะ
อ๋อ ไม่แอบ
บีไปแต่พู
อ๋อลูกแก้วกะ
บ่ฮู้นะมออีก่อนนะ
เป็นก้อนแก้วเนาะแล้วมันลอยไปไหนใหญ่
อยู่โดยปฏิผาละ
ผาที่คนลัวอยู่กะ
อันนั้นแล้วก็
อ๋อ
จ่อฮะละ
ก็แปลกเนาะแล้วมันก็หายไปเลยเนาะ
หายไปเลยละหายนี่ ถ้า
น่าแปลกมาก
มีนาเลปะ
สรุปทริปเดินทางครั้งนี้เราไปสำรวจที่ <laughs> ภาพเขียนสีโบราณแต่ว่ายังไม่มีบุญวาสนาได้เจอ ท่ามกลางกระแสที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าเคยมีรุ่นปู่ย่าตายายเขา เห็นภาพเขียนสีอยู่ ซึ่งไม่ไกลเท่าไหร่จากหมู่บ้านประมาณ1 กิโลถึง2 กิโลแต่วันนี้เราเดิน10 กว่ากิโล ขากลับรวมอีก1 กิโลกลับไปที่รถ แต่ว่าไม่เจอภาพเขียนสีโบราณแต่ว่าไปเจอพวกบ้าน สถานที่คนลัวะโบราณเขาอยู่ เมื่อก่อน นะครับมันก็จะมีพวกครกพวกอะไรต่างๆเศษอะไรประมาณนี้ ของที่ บ้านโบราณข้างบน แต่ทางนี้ทั้งนั้นก็เราก็หาไม่เจออยู่ดีแต่รู้ว่าสถานที่ลัวะโบราณเขาอยู่ตรงนั้น เอาเป็นว่ารอบนี้เรา ถือว่าพาเพื่อนๆได้ไปชมป่า ก็แล้วกันนะครับอย่าว่ากันจบไปด้วยภาพนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม